พัดลม hatari นะครับ เสียบปลั๊กแล้วกดเบอร์หนึ่งกดเบอร์สองกดเบอร์สามอ่าสังเกตดูใบพัดไม่หมุนนะครับอ่าเหมือนไฟไม่เข้าแต่เราสังเกตดูว่าถ้าเราเอามือมาจับด้านหลังนี้นะอ่า จะได้ยินเสียงมอเตอร์คางอื้อแล้วมันก็จะสะเทือนมืออย่างนี้นะครับ อาการแบบนี้แสดงว่าไฟเข้าปกตินะครับ ไฟเข้าปกติแต่ฟิวส์ไม่ฟิวส์ก็ไม่ขาด มันเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วเราจะแก้ไขยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่ะก่อนอื่นให้เราเอาตะแกรงด้านหน้าออกก่อนนะครับ เราแกะตะแกรงด้านหน้าออกก่อน อ่าแกะตะแกรงด้านหน้าออกก่อน แล้วก็ลองมาหมุนในใบพัดดูครับอ่ารู้สึกว่าใบพัดนะครับลื่นดีนะครับ ไม่ติดนะตัวนี้นะเห็นไหม อ่าใบพัดหมุนลื่นดีนะครับ ไม่ติด แล้วทำไม มันถึงไม่หมุนนะครับอ่า พอเราเอามือไปจับมอเตอร์ดูก็คางอื้อสะเทือนมือเราอยู่ อาการอย่างนี้เราจะแก้ไขยังไง เดี๋ยว อ่า หรือออกมาดูนะครับ เอาเอาใบพัดออกมาเลยนะครับ อ่า เอาใบพัดแล้วก็ตะแกรงด้านหลังออกมาเลย ก็ให้เราดึงใบพัดออกมานะครับ ดึงใบพัดแล้วก็เอาตะแกรงด้านหลังออกมานะครับ อ่าเราจะได้มารื้อดูที่ มอเตอร์นะครับ ว่าอ่า โอเค แล้วก็ให้เราเอาตะแกรงด้านหน้านี่ออกนะครับ มีน็อตสี่ตัวนะรุ่นนี้นะ แล้วก็ ด้านหลังก็จะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งก็มีพลาสติกปิดไว้อยู่ แล้วก็ ตัวกดสายนะครับเดี๋ยวผมจะเอา ตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ มีน็อตอยู่ตรงนี้นะ อ่า มีน็อตอยู่หนึ่งตัวตรงด้านหลังนี้นะ อ่าโอเค แล้วก็เอา ตัวกดสายออกอ่า ตัวกดสายออก อ่าเอาฝาครอบออกมา แล้วเก็บน็อตให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวน็อตหาย อ๋อมาดูครับมาดูสาเหตุแล้วก็เจอแล้วนะครับ สาเหตุเห็นไหม ซี ตัวนี้อ่าเดี๋ยวผมจะแกะออกมานะครับ สาเหตุที่มัน ทางเออแล้วก็ มันไม่หมุนนะครับ อ่า เห็นไหมซี ปูดเลยนะครับบวมเป่งจะระเบิดออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะ อ่า เจอสาเหตุแล้ว อ่า เดี๋ยวผมจะ รื้อออกมาแล้วก็ มาดูด้วยนะครับว่า บูชเป็นยังไง ตัวนี้บูชปกตินะ บูชแกนปกติ แต่ผมก็จะ หยอดน้ำมันเติมน้ำมันให้ลูกค้าไปด้วยนะครับ ผมก็จะแกะมอเตอร์ออกมาเติมน้ำมันให้ด้วยตัวนี้เผื่อน้ำมันมันแห้งนะ เอาตัวนี้ เหล็กตัวสายด้านหลังออกก่อน ด้านหน้านะครับ เนี่ยเอาฝาตะแกรงด้านหน้าออกก่อน ครอบด้านหน้า มีน็อตอยู่สี่ตัว โอเค เก็บน็อตให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ตัวนี้ ด้านในตัวนี้ก็ cable tie ขาดหมดแล้วนะครับ ต้องเอาสายรัดรัดไว้ให้ลูกค้าใหม่ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะเอาสลักตัวนี้ออกก่อน ตัวนี้ ถอนต่อก็ได้นะครับ หรือใช้ครีมอย่างนี้ออกก็ได้ครับออกได้เหมือนกัน บูทนี่กับแกนหมุนลื่นนะครับไม่ขยับเลยบูทยังดีแกนยังดีมากเลยนะครับน้ำมันก็ อาจจะยังไม่แห้งแต่ก็จะเติมใหม่ให้ลูกค้าด้วยนะครับตัวนี้เดี๋ยวก็จะ รัด cable tie ให้ลูกค้าด้วยตัวนี้นะ ผมจะเอา cable tie รัดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เวลาเราแกะออกมาเดี๋ยวมันจะขาด หาวิธีรัดไว้ก่อน พอรัดได้ก็รัด cable tie รัดไว้ก่อน นะ อ่า เดี๋ยวแกะออกมาเดี๋ยวมันขาด พอจะรัดได้ อ่าโอเคได้แล้ว รัดได้แล้ว อ่าโอเคไปก่อน เดี๋ยวให้ถอดออกมารัดดีๆ อ่า ผมก็จะเอามอเตอร์ออกมานะครับ เอาฝาตัวนี้มาดู มาดูว่า ผ้าซับน้ำมันมันแห้งไหมตัวนี้ ตัวนี้น่าจะแน่น อ่าน็อตตัวนี้แน่น ได้ ตัวนี้ที่มันจะแน่นไหม อืม แต่น็อตตัวนี้ ตัวที่มันจะออกหรือเปล่าหรือว่าจะได้ตอกออก อ๋อตัวนี้น่าจะได้ตอกออกนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยตอกออกตัวนี้นะ ออกได้สามตัวอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจะมาตอกออกนะครับ ถ้าตัวไหนเอาไม่ออกก็ต้องตอกนะครับ ตอกจิกเข้าไปก่อน จิกให้มันเป็นร่องก่อน จิกให้มันเป็นร่องแล้วเราค่อย ตอกออกอ่า นี่โอเคแล้ว อ่าได้แล้ว อ่าน็อตออกครบหมดทุกตัวแล้ว อ่าเดี๋ยวถอดมาดู อ๋อตัวนี้นะ น้ำมันเกือบแห้งพอดีแต่ก็พอมี ก็พอมีอยู่นะ แกนยังดีอยู่นะครับ แกนยังดียังไม่เป็นรอย นี่แค่เป็นคราบน้ำมันเป็นเรื่องธรรมดา โอเคเดี๋ยวจะหยอดน้ำมัน เดี๋ยวผมจะเอามอเตอร์ตัวนี้ออกมานะครับก็เอามือดันล่างตัวนี้ค่อยๆดันให้มันเสมอกันนะครับ อ่าให้มันเสมอกันแล้วค่อยดึงขึ้นมาอย่างนี้อ่า สามารถดึงขึ้นมาอย่างนี้ได้เอามอเตอร์ตัวนี้ออกมานะ อ่าตัวนี้ตัวนี้มันหลุดเดี๋ยวจะใส่ cable tie รัดใหม่ตัวนี้ฟิวของมันนะครับนี่นี่คือฟิว ฟิวตัวนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าองศาสองแอมป์ ตลินะก็จะเป็นลักษณะนี้สิบแปดนิ้วนะครับตัวนี้นะ อ่า เดี๋ยวจะเอา cable tie รัด ตรงแผงฟิวตรงนี้ cable tie ที่เขาใส่มามันอาจจะเส้นเล็ก อาจจะเส้นเล็กมันก็เลยทำให้มันขาดง่าย ร้อนตัวนี้ผมจะใส่แบบอย่างหนานะ ใส่แบบอย่างหนาเลยนี่นะ จะฝืดนิดนึง ไปหาเหลี่ยมเอานะครับ โอเคแล้ว อันมอเตอร์ขาด อ่าตัวนี้ก็รัดไว้เรียบร้อยแล้ว โอเครัดไว้สองที่ จะลองดูว่ามันจะรัดได้อีกไหม อ่าเดี๋ยวจะแถมอีกสักตัวนึง ดูหา หารัดเวลาเรารัดเราก็ต้องดูนะครับไม่ใช่ว่า จะรัด เสียบเข้าตรงไหนก็ได้นะครับดูว่าอยู่ในช่องที่เราเสียบเข้าไปมันมี ลวดทองแดง ตึงๆกั้นไว้ไหมถ้าเราเสียบเข้าไปไม่ดูนะครับเสียบเข้าไปแล้วก็ดึงสายรัดก็มันเป็นรัด กดลวดทองแดง มอเตอร์ขาดแล้วก็เรียบร้อยเลยแล้วครับหาไม่เจอเลยครับงงเลยนะ ไม่รู้ว่ามันขาดอยู่ตรงไหน อ่าตัวนี้โอเคแล้ว เดี๋ยวจะ ตัวนี้ก็จะเติมน้ำมันให้หน่อย เพราะว่าบูทแกนไม่เป็นไรนะครับบูทแกนไม่เป็นไร ปกติเติมน้ำมันไว้ เติมน้ำมันไว้สักหน่อย ให้มันซึมเข้าไป ในผ้าซับน้ำมัน ซึมเข้าไปในผ้าซับน้ำมันอ่า ทิ้งไว้ให้มันซึมเข้าไปสักหน่อยครับผม แสดงว่าน้ำมันอยู่ข้างในมันยังมีเยอะอยู่นะครับ มันถึงซึมช้าๆนะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะประกอบมอเตอร์ไว้นะครับ ประกอบมอเตอร์ไว้เหมือนเดิม นี้นะ ใส่ลงเท่ากันอ่าลงแล้วนะครับ ลงล็อกแล้ว เดี๋ยวจะประกอบมอเตอร์ไว้เหมือนเดิม แล้วเราจะไปเปลี่ยนคาปาคราวนี้นะ บูทแกนไม่เป็นไรนะครับบูทแกนปกติ เพียงแต่เรา ถอดออกมาเพื่อจะเติมน้ำมันให้ลูกค้าเพิ่มเฉยๆนะครับ จะได้ใช้นานๆ สักหน่อยนะ ความสะอาดหน่อยพวกฝุ่นพวกอะไรเยอะ อืมเดี๋ยวขันน็อตล็อกไว้ก่อน อย่างวะเนี่ย ขั้นตอนต่อไปนะครับเรามาเปลี่ยนคาปากันนะครับคาปาตัวนี้ ไม่เจียมเลยนะครับคาปาของพัดลม สิบแปด นิ้วนะครับค่าอยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ไมโครนะครับเดี๋ยวเราตัดสาย แล้วก็เปลี่ยนคาปาตัวใหม่กันเลยนะครับ คาปาตัวใหม่นี้เราไม่เกี่ยวว่าสายไหนเป็นสายไหนนะครับ สายเราจะต่อสายไหนก็ได้นะครับไม่เกี่ยวกับสีมันนะครับว่ามันจะเป็นสีไหนจะต่อกับสีไหน คาปาตัวนี้มันไม่มีขั้วนะครับเป็นไฟ เอ ซี เราสามารถ ต่อขั้วไหนก็ได้นะครับต่อขั้วไหนหรือสายไหนก็ได้ ขั้วของคาปานะครับ เดี๋ยวผมจะเอา หมวกตัวนี้มาย้ำใส่นะครับมาย้ำใส่ถ้าใครไม่มีก็ให้เอาท่อหดก็ได้นะครับแต่ผมจะเอาหมวกตัวนี้มาย้ำใส่นะครับ ถ้าใครไม่มีก็เอาท่อหดหรือจะเป็นผ้าเทปพันสายไฟก็ได้นะครับผ้าเทปพันสายไฟก็ได้ขอให้เราทำให้เรียบร้อยนะครับป้องกันอันตรายนะครับ ถ้าท่านใดมีพัดลมอาการเดียวกันนะครับก็สามารถดูคลิปได้เลยนะครับ คือเปิดสวิตช์เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามแล้วใบพัดลมไม่หมุนนะครับพอเราแกะตะแกรงออกมาดูใบพัดลมพัดลมไม่ฝืดนะครับแล้วก็มอเตอร์ค้างอื้ออย่างนี้ก็ สามารถมาตรวจดูคาปาได้นะครับเดี๋ยวผมจะประกอบใส่ใบพัดเข้าไปดูครับว่ามันจะแรงไหมครับดูกันครับหลังจากที่เราเปลี่ยนคาปาแล้วครับว่าจากพัดลมไม่หมุนมันจะหมุนไหมครับอ่าเดี๋ยวลองกด เบอร์หนึ่งลองดูโอ้หมุนแล้วครับ ใช้งานได้ครับผม เครื่องนี้คาปาเสียอย่างเดียวนะครับอ่าพวกบูชพวกแกนก็ไม่เป็นไรนะครับตัวนี้นะ โอ้แรงมากเลยครับกดเกียร์สองแรงมากเลยครับเกียร์สามก็ยิ่งแรงกว่านี้นะครับอ่าถ้าใครสนใจในการซ่อมพัดลมก็สามารถศึกษาดูตามคลิปได้นะครับผมช่างสามหัดซ่อมสวัสดีครับ โอ้แรงมากเลยนะครับ